เราอยู่กันที่นานาคาเฟ่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ วันนี้เรามาทำต้นซากุระมีต้นเมเปิลด้วยนะ เยอะแยะมากมายต้นใหญ่มากสวยมากนะคะ ใครมาที่นี่นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Ramitrees เราอยู่กันที่นานาคาเฟ่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ วันนี้เรามาทำต้นซากุระนะคะแล้วก็มีต้นเมเปิลด้วยนะคะ เยอะแยะมากมายต้นใหญ่มากเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังเริ่มทำนะคะ ในโซนแรกแล้วจะเป็นซากุระฟุ้งฟิ้งนะคะ นี่ เป็นซุ้มโค้งนี่นะคะ นี่เลย นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าเขาตั้งใจให้เป็นคลองเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ น้ำฟ้าฟ้าสวยมากเลย แล้วก็ตอนนี้เรากำลังเริ่มทำต้นซากุระเป็นซุ้มโค้งเข้าหากันนี้ Love somebody love อย่างเงี้ยนะคะนี่ ตอนนี้ทำเสร็จแล้ว1ต้นนะคะ ตรงนี้ทำจำนวน10ต้นนะคะ แล้วเดี๋ยวลูกค้าเขาจะเอาเรือเนี่ยลงไป แล้วก็พายเรือร่องคลองซากุระเหมือนดุจประดังอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีต้นซากุระใหญ่ๆอีก2ต้น พุ่มกว้าง6เมตรเลย เรามาทำกันอยู่ที่ปราจีนี่3วัน3คืน2คืน3วัน <laughs> โอเค เดี๋ยวพาไปชมเรื่อยๆนะคะ
<laughs> อาริกาโตโกไซบัส <laughs> มาอัปเดตนะคะ การทำต้นไม้ของเราที่นานาคาเฟ่ตอนนี้นะคะ อยู่บนต้นซากุระไฟเบอร์กลาส แข็งแรงคงทนนะต้นนี้ใหญ่มากเลยเป็นซากุระฟุ้งฟิ้งความสูง 3.50 เมตรนะคะ แล้วก็ทรงนี้ ทรงโคตรเก๋เลยนะคะ ท่านผู้ชมนี่ด้านหลังนะคะก็จะเป็น ซากุระของเราดอกซากุระฟุ้งฟิ้งนี่ดอกซากุระฟุ้งฟิ้งของเราต้นนี้สีขาวนะคะต้นนี้สีขาว มาทางด้านนี้นะคะ มาอัปเดตผลงานกันหน่อยนะคะเราอยู่กันที่นานาคาเฟ่3วันแล้วทำต้นไม้กันมา3วันแล้วนะคะด้าน ซ้ายมือนะคะตรงนี้เป็นต้นซากุระความสูง3.50 เมตรซากุระสีขาวฟุ้งฟิ้งนะคะนี่ลูกค้าตั้งใจให้เขาโง้งระยะลงไปนะคะที่คลองตรงนี้เลยทุกคนตอนนี้นะคะต้นซากุระซุ้มโค้งของเรานะคะจำนวน10ต้นด้านหลังของรามินะคะตอนนี้ทำไปแล้วกว่า 70% เป็นซากุระ ฟุ้งฟิ้งนะคะเป็นดอกฟูๆนะคะเดี๋ยวพาไปดูกันใกล้ๆเลย พามาชมให้เพลิดเพลินกันก่อนเลยนี่อันนี้ชมก่อนใครเลยนะคะนี่ ตึ้ง <laughs> เดี๋ยวอีก 2-3 วันจะเสร็จแล้ว2วันน่าจะเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวนานาคาเฟ่ก็จะเปิดให้บริการทุกคนก็มาถ่ายรูปเที่ยวเพลินๆกันได้เลยนะคะตอนนี้ก็อยู่ใต้ต้นซากุระ ต้นนี้สูง3เมตร3เมตรประมาณ3เมตร50นะคะเป็นทรงซุ้มโค้งลำต้นทำจากไม้จริงแล้วก็ใช้ดอกซากุระฟุ้งฟิ้งนะลูกค้าชอบแบบ อลังการแน่นๆฟูๆก็เลือกเป็นซากุระฟุ้งฟิ้งไปเลยนะคะตอนนี้ช่างก็ ทำงานไปแล้ว 70% เนาะเหลืออีก3ต้นจะเสร็จแล้วนะคะตรงนี้ก็ ลักษณะก็ประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวด้านตรงนู้นเรามีทำ ต้นเมเปิ้ลความสูง3เมตร50พุ่มกว้าง6เมตรอีก1ต้นพาไปเที่ยวคุยกับช่างดีกว่า ฮึบฮึบฮึบ ช่างร้อนไหมคะ <laughs> ช่างบอกว่าร้อนมากครับวันนี้แต่เมื่อวานนะฝนจะตก สรุปว่าเราชอบแบบครึ้มๆฝนจะตกหรือว่าเราชอบร้อนๆคะช่าง เอาครึ้มๆดีกว่า <laughs> ช่างบอกไม่ไหวเลยเดี๋ยวเป็นลมแดดหงายลงมา จะอันตรายนะคะช่าง อีกนิดนึงค่ะช่างเหลือ2ต้นนะ2ต้นนี่ประมาณชั่วโมงนึงป่ะคะ ไม่เกินเดี๋ยว1ชั่วโมงเสร็จแล้วไปนี่นะคะ ช่างใหญ่ของเรากำลัง ตอนนี้เราขึ้นลำต้นต่อกิ่งก้านเสร็จทำงานกลางแจ้งมาหลายวันแล้วหัวแดงแล้วนะคะช่าง ตอนนี้ก็กำลังโป๊ กิ่งไม้อยู่นะคะเดี๋ยวโป๊เสร็จเราก็จะขึ้นยิงใบเมเปิลสีส้มแล้วนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงว่ายิงเสร็จแล้วหน้าตาเป็นอย่างไร ตอนนี้นะคะก็ชมละมิกับทุ่ง <laughs> หญ้าสีนี้ไปก่อนนะคะ อากาศดี ทุกคนคะตอนนี้ก็ ทั้งหมดโปรเจกต์ นะคะเราทำงานมา2คืน3วันแล้วนะคะตั้งแต่เช้าเย็นเย็นเลยแล้วก็ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ 30% นะคะก็จะเสร็จแล้วนี่ วันนี้ก็คือพามาชมบรรยากาศยามค่ำคืนที่นี่จัดแสงก็สวยนะคะตรงนี้เป็นซุ้มซากุระฟุ้งฟิ้งใช่ไหมลองดูในนี้ค่ะ สวยมาก นี่ในน้ำนะคะ ลูกค้าเขาก็คือจัดแสงไว้แล้วก็น้ำเนี่ยเขาก็จะมีสีฟ้าอยู่แล้วพอแสงกระทบดอกซากุระแล้วก็ลงมาที่ลำคลอง สีฟ้าๆนี้คือแบบสวยนะคะสวยมากๆเลยสวยเวอร์เลยนะคะ นี่ แล้วก็มีเรือด้วยนะคะตรงนี้เดี๋ยวพายเรือ กลางวันเช้าๆพายเรือกันไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวพามาชมความคืบหน้านะคะตอนนี้อยู่ที่ 70% แล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้นสีขาวซากุระฟุ้งฟิ้งสีขาวด้านหลังของรามินะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ กลางคืนก็จะแสง มืดๆสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ ช่างกำลังทำ ต้นเมเปิลสีส้มนะคะ อีกหนึ่งต้นนะคะนี่ลูกค้าบอกสวยมากติดใจสั่งทำเพิ่มมาอีกเลยหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ก็คือต้นที่เสร็จแล้วนะคะ ดูนะคะขนาดแสงกลางคืนจากแสงสีนี่โห แสงใบเมเปิลของเราแบบ โอ้ สดมากแม่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็พามาชมต้นไฮไลท์นะคะ ของงานนี้ ต้นซากุระฟุ้งฟิ้ง นี่ ความสูงนี่น่าจะ ปาไปถึง 6 เมตรนะ เหลือแซมใบเขาแซมดอกเขาให้แน่นนะคะ พามาเที่ยวชมทางด้านนี้ด้วย นี่มีพี่ๆกำลังปักดอกไม้ตรงนี้เป็นสวนดอกไม้นะคะ ที่ทางนานาคาเฟ่เขาจะ เอาไว้ให้ ลูกค้ามานั่งถ่ายรูปกันเฮ้ยมาดูดิในน้ำอ่ะ เห็นปะ <laughs> เงาสวยมากเลยอ่ะ ในน้ำน่ะเห็นไหมคะนี่ก็จะในน้ำนี่ก็จะมีแสงสะท้อนของใบ ทั้งใบเมเปิลแล้วก็ซากุระสีขาว ต้นมุม ตรงนู้นด้วยนะคะ สวยมาก นี่เห็นไหมจะมีแบบ เนี่ยจะมี แสงสะท้อนของเมเปิลทั้งสองต้นแล้วก็ ดอกซากุระสีขาวสวยมากๆเลยเหมือนอยู่ในวุ้น <laughs> เนี่ยเดี๋ยวพอทำต้นเมเปิลเสร็จเราก็จะเสร็จแล้วนะคะนี่คือ ต้นซากุระ ฟุ้งฟิ้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะตอนนี้นะคะมีใครอยากจะทำลายสถิตินะคะ กริ้งกลางโทรเข้ามาคุยกับลามิได้เลยค่ะ <laughs> สูง6เมตร กว้าง7เมตรนะคะมีใครให้ใหญ่กว่านี้ไหมคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วมาอัปเดตภาพรวมกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะต้นซากุระที่นานาคาเฟ่ของเราตอนนี้นะคะรามิก็พาทุกคนล่องคลองซากุระกันค่ะ นี่เห็นคล่องๆแบบนี้ <laughs> พายได้แล้ว <laughs> หัดมาตั้งนาน มาเที่ยวกันนะสวยมากๆเลยนี่ อย่าอิจฉาอย่าอิจฉา สวยไหมคะนี่เสร็จแล้วเดี๋ยว เราจะไปขึ้นตรงท่าเรือตรงนี้ <laughs> เขาเปิดพรุ่งนี้นะทุกคน เขาเปิดพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามีไปขึ้นตรงนี้ ล่องจริงได้ด้วยนะคะคลองนี้ล่องคลองแบบ ร่องเรือจริงได้ด้วยอึ๊บ อึ๊บ โอเค ไปเดี๋ยวพาไปดูต้นซากุระข้างหลังไฮไลท์2ต้นแล้วก็ต้นเมเปิลไฮไลท์อีก2ต้น จุดล่องคลองเช็คอินของเรา สวยงามมากนี่ มาด้านนี้นะคะเสร็จแล้วซากุระสีขาวของเรานะคะสูง3เมตร50แล้วก็พุ่ม กว้างประมาณ 4-5 เมตรได้นะคะวางทรงออกเข้ามุมนิดนึงแล้วก็โค้งระยะมาตรงนี้นะคะตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินได้อีกหนึ่งจุดสีขาวๆนี่สวยขาวตัดเขียวสวยมากแล้วก็ด้านหลังของรามินี่นะคะ <laughs> ต้นเมเปิล2ต้นนี้สวยมาก สวยมาก สวยมากเลยนะคะ แบบสีส้มแข่งกับแสงที่นี่แล้วก็แบบตัด แผนแบบนู้น <laughs> ตัดกระทุ่งหญ้าฝั่งนู้นแบบโอ้โหสวยมากๆเลยทั้งดอกซากุระเอยทุ่งหญ้า เจ็ดสีของเขานะคะดอกต้นใบเมเปิลเอยเดี๋ยวพามาดู ต้นซากุระต้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนี่เสร็จแล้วสูง6เมตรกว้าง8เมตรสรุปว่าคุยกับช่างแล้ว ช่างบอกว่าสูง6เมตรค่ะแล้วก็กว้างนี่กว้างเป็นใบพัดแบบนี้เลย8เมตรด้านล่างตรงนี้นะคะมีการตกแต่ง โซนดอกไม้เอาไว้ให้ลูกค้ามานั่งแล้วก็ยืนถ่ายรูปแบบนี้เฉียงๆหน่อยมันก็จะเห็นดอกไม้ด้วยแล้วก็ติดซากุระด้วยนี่สวยไหมคะ กว่าจะเสร็จนะคะก็ ทำกันไป3 คืน 4 วันเนาะ3 คืน 4 วันได้นะคะ สวยมากนะคะก็ปรับภูมิทัศน์ที่นี่แล้วทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็จะออกมาแบบนี้นะคะนี่นะคะเดี๋ยวให้กล้องแพลนให้ดู สวยนะคะเหมือนยกญี่ปุ่นมาที่ประเทศไทยเลยทีเดียวนะมีทั้งซากุระ มีทั้งเมเปิ้ลนะคะแล้วก็มีทุ่งหญ้าหลากสีรับรองนะคะใครมาที่นี่นะคะไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะคะ ก็ยังไงนะคะฝากติดตามผลงานของทีมงาน ramitrees ด้วยนะคะต้นไม้ปลอมต้นไม้ประดิษฐ์นะคะก็มีทั้งต้นไม้ประดิษฐ์ขนาดใหญ่แบบนี้เราสามารถรับงานได้ทั่วประเทศนะคะมีทีมงานช่างฝีมือคุณภาพที่มีประสบการณ์ยาวนานกว่า 20 ปีนะคะ รับประกันคุณภาพได้เลยนะคะทรงสวยแน่นอนแล้วก็คุณภาพงานออกมาเนียบเป๊ะนะคะสมใจลูกค้าแน่นอนแล้วก็ฝากต้นไม้ประดิษฐ์ด้วยนะคะต้นไม้ประดิษฐ์ต้นเล็กๆแบบนี้นะคะในเว็บไซต์ของเรานะคะ จัดสวนแนวตั้งก็ทำได้ ปรับภูมิทัศน์ทำได้หมดเลย ถ้าเป็นต้นไม้ประดิษฐ์ต้นไม้ปลอมนะคะ ฝากเข้าดูผลงานของเราที่ www.ramitrees.com นะคะ แล้วก็สามารถ add Line มาคุยนะคะ กับพวกเราได้ที่ Line @ramitrees นะคะ ถ้าต้นไม้ประดิษฐ์ขนาดใหญ่ก็คุยกับรามิเองเลยนะคะ ที่ Line @ramitrees.big นะคะ ส่วนปรับภูมิทัศน์จัดสวนต้นไม้ปลอมก็ให้ add Line @ramitrees.decor ค่ะ แล้วก็ยังไงอย่าลืมนะคะ ช่วยฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของ Ramitrees ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ